อ้าวอวยพรปีใหม่ให้กับ ประชาชนชาวไทยหน่อยครับ
อายุนมีอายุโนสุขังพลัง ตลอดปีใหม่นี่ขอให้ผ่านพ้นไป ปีเก่าปีเก่าผ่านพ้นไปปีใหม่ก็มาขอให้มีความสุขมีความเจริญมีอายุนะสุขะพละทุกท่านทุกท่านเถิด
สาธุ เนี่ยครับ อายุ111 ปีนะครับ จากวัดป่าใต้พัฒนา จังหวัดสระแก้ว ท่านปฏิบัติหน้า กิจของสงฆ์ อยู่เบืองนิดนะครับวันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่ท่านจะ ออก บิณฑบาต กับพี่น้องประชาชน บริเวณใกล้ วัดป่าใต้พัฒนาซึ่ง เป็นการปฏิบัติกิจอย่าง
มีพระสงฆ์รูปหนึ่งท่านชื่อบุตรดา
ต่อเนื่องของท่านนะครับ อายุท่าน 111 ปีนะครับ
อายุท่านอยู่มาเกิน110 ปี ทำให้วัดป่าใต้แห่งเมืองสระแก้ววันนี้ บรรจุอยู่ในแผนที่ หัวใจแห่งพุทธชน เป็นพระผู้ที่เปี่ยมไปด้วยเมตตา ตามรอยศาสดาไม่เคยสับสน ครองผ้าไตรไม้บิน หกแผ่นดินผ่านพ้น คนแห่พากันดันโดน มาวัดด้วยความตั้งใจ ขอพรเจิมหน้าผากให้คำให้ชู บารมีหลวงปู่ให้ลูกอาศัย ขอของดีรุ่นเด่นที่เขา ลือกัน เหรียญพระแก้วแจกทานที่คน อยากได้ เหรียญหล่อรวยทันใจ เหรียญเสมารวยทันใจ ขึ้นคอแล้วท่องคำว่า ณชาลิตินะมะพะทะ ณชาลิตินะมะพะทะณชาลิตินะมะพะทะสาธุ หลวงพ่อบุตรดาคุ้มครอ
ปีใหม่
ง
ปีเก่าผ่านไปปีใหม่มา มีแต่ เย็นเป็นสุขอยู่ดีเวปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ที่สิ่งใดสมใจหวังตั้งอะไรสมปรารถนา ขอมีอายุวรรณะสุขะภละทุกท่านเถิด
ให้คิดทอดน้องจนหลวงพี่น้อยยืน